มาดูเจ้าดุ๊กดิ๊กนะคะเห็นอะไร ดิ๊กเห็นอะไรลูก โอ้ยไอ้เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย ฮะแมงป่องหรือเปล่า เอาระวัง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  ระวังเดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อยเด้อ เดี๋ยวมันจะเอาเขาไปปล่อย เดี๋ยวมันจะตอดปากนะ เอาเดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อย เล่นไม่ได้นะลูก เล่นไม่ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมือถอยไม่ต้องจับเขาไหนล่ะ ไหนล่ะ อ๋ออยู่ในนี้ละ นี่ มันจะตอดนะรู้ไหมนี่มันจะกัดปากหนูนะถ้ากัดปากเจ็บนะนี่ เขาเรียกแมงอะไรนะนี่ แมงป่องเหรอแมงป่องเดี๋ยวเอาเขาไปปล่อยเนาะ นี่แม่จะเอาเขาไปปล่อยก่อนในป่า ไม่ต้องตามมา ตามมาทำไม ไม่ต้องตามมา เอาไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกเนี่ย พี่แดงดุกดิกไม่ต้องตามมาเลย เห็นไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเอาเขาไปปล่อยก่อน ทิ้งตรงนี้ดีกว่าปล่อยให้เขาไปอยู่ในป่าลูก เอาไปเด้อ ไปละ เอากลับบ้าน เร็ว มาลูกมาเร็ว กลับบ้านเร็ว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 พี่แดง พี่แดงมาเร็วพากันมาเร็ว มาลูกมา จะดุกดิกนะคะเห็นแมงป่อง ดูกับพี่แดง พี่แดงเพื่อนซีกับเจ้าดุกดิก เจ้าดุกดิกจอมป่วน พี่น้องนะสองพี่น้อง เล่นกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ เอาไปแล้วเอาไปปล่อยแล้ว เอาไปปล่อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องหาแล้ว สีเดียวกับหนูเลยอะ ฮะ สีเดียวกับหนูเลย